สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ จะเป็นช่วงที่มาพูดคุยข่าวสาร อะไรที่น่าสนใจเราจะมาอัปเดตมา Just Talk กันนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประเด็นมาให้มา Just Talk กันอีกแล้วนะครับ ก็คราวนี้ก็จะมาพูดถึงของค่าย Inart เหมือนเดิมนะครับ Inart ที่มาเปิดตัวเป็นคู่แข่งอย่างเป็นทางการของทาง Hottoys เลยนะครับ จะเป็นสเกลหนึ่งต่อหก จากที่เขาก่อนหน้านี้เป็น Queen Studio นะครับ ที่จะค่อนข้างแตกต่างจากทาง Hottoys นะครับ จะไปเน้นพวกงานปั้นแบบสเกลหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้เขาแตกลายมาเป็น Inart นะครับ แล้วเขาก็ตอนนี้ออกมาโอ้โหเปิดตัวมาหลายตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ แกนดาฟนะครับ ตัวอะไรอ่ะ มีเพนนีไวส์โอ้เพนนีไวส์นี่เอามาตี Hottoys ที่ออกมาเลยนะครับ ได้เลยนะสวยมากๆ เป็นผมจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดนะครับ นี่ The Batman โอ้โห เปิดตัวได้อย่างอลังการสวยมากๆนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ของเขานะครับ ก็จะมีมาทั้งหมดนับเฉพาะตัว figure นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ก็คือจะเป็นตัวชุดแบทแมนนะครับ มี สอง แบบ แบบแรกก็คือผมปั้น อีกแบบหนึ่งก็เป็นผมจริง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเวอร์ชั่นร่างบรูซเวย์นนะครับ เป็นแบบใส่เสื้อโค้ทแบบเท่ๆนะครับ เป็นคนปกติร่างคนปกติเนี่ย ก็จะมี สอง แบบ มีหัวปั้นกับหัวผมจริงนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีแยกอ c เซสซอรี่มาให้ต่างหากนะครับ คือแยกขายต่างหากก็คือไอตัว Bat Sign นะครับ ตัวโคมไฟยิงบนท้องฟ้าเนี่ย ใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอานะครับ เอาแค่ตัว figure หรือว่าถ้าใครอยากได้ทั้งหมดนะครับ ก็ยังมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือได้ตัวแบทแมนได้ตัวบรูซเวย์นและตัว Bat Sign นะครับ อันนี้แบบจัดเต็มนะครับโหราคาแบบจุกๆกันไปเลยโห อ่ะส่วนพูดถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่างทาง Hottoys เนี่ยที่เขาได้เปิดปล่อยภาพโปรโมทออกมาโอ้มาเป็นเดือนแล้วนะครับ สักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็มีแฟนๆหลายคนเขาเอามาเปรียบเทียบแบบเอารูปมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ก็เห็นชัดๆเลยนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนเนี่ยทาง Hottoys เนี่ยแพ้ทุกท่าเลยนะครับ ทาง Inart เนี่ยเขาปั้นออกมาได้ได้ตรงกับ robert pattinson มากกว่านะครับ คือไม่ว่าจะมุมไหนเนี่ยหรือว่าสีหน้าแววตาเนี่ยให้อารมณ์ได้มากกว่านะครับ อย่างหลักๆนะครับ ลักษณะเด่นนะครับของ robert pattinson นะครับ คือช่วงมุมปากเนี่ยสังเกตว่าอย่างรูปนี้ จะเป็นปากที่เฮ้ย มันใช่เลยนะครับ มันจะเป็นปากแบบแล้วก็มีกระดกลงมุมปากนิดนึงนะครับ ซึ่งทาง Hottoys เนี่ยไม่ใช่อ่ะมันมันยังไม่ใช่มันอีกนิดนึงครับ หรือแม้แต่ช่วงเอ่อช่วงเขาเรียกอะไรเบ้าตานะครับ ทาง Inart เนี่ยเขายังใส่ใจแบบเก็บรายละเอียด detail ได้เหมือนกว่านะครับ ดูทาง Hottoys เนี่ยมันดูแบบทื่อๆตรงๆอย่างยังไงก็ไม่รู้ หรือแม้ฟังก์ชันลูกเล่นดวงตานะครับ ทั้งสองค่ายเนี่ยเขาสามารถกรอกตาซ้ายขวาขึ้นลงอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แต่ว่ามาดูกันอีกทีนะครับ ทาง Hottoys เนี่ยมันดูแบบมันดูมันยังดูแบบแข็งๆดูความเป็นพลาสติกนะครับ แต่พอมาดูทาง Inart เนี่ย เฮ้ยทำไมมันสวยมันเหมือนคนจริงๆขนาดนี้ แบบกินขาดสุดๆเลยนะครับ นอกจากนั้นโดยรวมรวมๆเนี่ยผมว่า มันค่อนข้างจะสูสีกันนะครับ ระหว่าง Hottoys กับทาง Inart อาจจะมีต่างกันเล็กๆน้อยๆใน detail นะครับ แล้วก็สัดส่วนอาจจะต่างกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ผมว่าหลักๆเลยคือใบหน้าเนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆ พูดถึงไอ้ตัวที่เป็นหัวผมปั้นนะครับ มันก็สวยอยู่แล้วนะครับ กินขาดอยู่แล้ว แต่พอมาพูดถึงตัวที่เป็นผม root hair นะครับ เป็นผมจริงๆเนี่ย โอ้โห สวยแบบขนลุกเลยครับ นี่มันหุ่นขี้ผึ้งในสเกลหนึ่งต่อหกชัดๆเลย อ่ามาพูดถึงเรื่องราคานะครับสำหรับร้านในไทยเนี่ยเขาก็เปิดราคามาแล้วนะครับ มาดูราคากันในแต่ละแบบนะครับ ทั้งแบบเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนะครับ มาดูกัน สำหรับแบบแรกนะครับ The Batman Standard Edition นะครับ จะเป็นแบทแมนแถมหัวบรูซผมปั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แบบที่ สอง The Batman Premium Edition นะครับ แบทแมนแถมหัวบรูซผมจริงนะครับ root hair ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แบบที่ สาม Bruce Wayne Standard Edition นะครับ Bruce Wayne ชุดสูทหัวผมปั้น ราคา Pre-order แปดพันหนึ่งร้อย บาท Bruce Wayne Premium Edition Bruce Wayne ชุดสูทหัวผมจริงนะครับ root hair หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท The Bat Sign Bat Signal นะครับ ราคา Pre-order ห้าพันหนึ่งร้อย บาท และสุดท้ายนะครับ ก็ได้ทุกอย่างแบบครบครบจบจบเลยครับ The Batman and Bruce Wayne Deluxe Edition นะครับ ก็จะมี แบทแมนบวก Bruce Wayne เป็นจะเป็นผมจริงทั้ง สอง ตัวนะครับ แล้วก็ Bat Signal เป็นแบบ Full Set นะครับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทครับ โอ้โห บอกเลยนะครับ ราคาแบบจุกๆ จัดเต็มไปเลย ใครที่เป็นแฟนแบทแมนแบบตัวยงตัวจริงนะครับ เข้าสายเลือดเนี่ย ผมว่าจัดแบบ full set ไปเลยนะครับ ได้ทั้ง สอง ตัวผมจริงและ Bat Signal นะครับ Bat Sign เนี่ย โอ้โห เอามาโชว์แบบอลังสุดๆเลยครับ อ่ะ เรารู้ราคาของทาง Inart กันไปแล้วนะครับสำหรับ Hottoys ที่เปิด pre มาแล้วนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน Deluxe Edition ครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็คือจะแตกต่างที่ตรงจะมีชุดไอตัวเป็นเหมือนกระรอกบินตรงนั้นนะครับ ก็จะมีฐานแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆที่แตกต่างกันนะครับ ผมเองผม pre-order ของทาง Hottoys ไปแล้วนะครับ เป็น Deluxe เนี่ยแหละ โอ้โห ค่อนข้างจะจุกจะเจ็บนะครับ ซึ่งผมเองอยากได้ทาง Inart มากกว่านะครับ โอ้ทำยังไงดีเนี่ย เอ๊ะ หรือเราจะจัดทั้งสองตัวมารีวิวดี เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็สรุปมาเป็นข้อมูลเผื่อการตัดสินใจของนักสะสมทั้งมือเก่ามือใหม่นะครับ ว่าทาง Inart เนี่ยที่เป็นค่ายน้องใหม่เนี่ย เขาเปิดตัว The Batman มาตี โอ้โห คู่แข่งแบบรุ่นเก่าอย่าง Hottoys เนี่ย เราจะอุดหนุนค่ายไหนกันดีก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้ตัดสินใจกันได้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปหา pre-order ตามร้านประจำของท่านๆกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับกันใต้คอมเมนต์ในทุกๆคลิปนะครับ แล้วผมจะไปตอบกันในทุกๆคอมเมนต์เลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE Facebook Aplus Studio วี ทู ได้นะครับ